วันนี้พาทุกท่านมาพบกับงานพลิกกระดองสำหรับรถยุโรปอย่าง Mercedes-Benz คันนี้นะคะเป็นรถคลาสสิกนะคะที่บอกเลยค่ะว่าอายุยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี คือการรื้อชิ้นส่วนรอบคันอย่างละเอียดทั้งงานกันชนฝากระโปรงประตูมือจับและชิ้นส่วนภายใน เพื่อให้ได้ผลงานทำสีและงานประกอบที่เนียบเหมือนโรงงานออกใหม่ค่ะทำให้รถคลาสสิกเก่ากลับมาเหมือนดั่งรถใหม่แต่ยังได้รูปโฉมคงความเป็นคลาสสิกโบราณนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้เราจัดเต็มทั้งงานตัวถังและระบบภายในเดินสายไฟใหม่อย่างประณีตตรวจระบบเครื่องยนต์และวางเครื่องให้ได้มาตรฐานเช็คระบบไฟฟ้าช่วงล่างและระบบความปลอดภัยก่อนประกอบกับชุบชีวิตเบนซ์คู่ใจให้กลับมาหล่อใหม่อีกครั้งกับงานพลิกกระดองของ AEY Body and Paint ทุกจุดผ่านการตรวจเช็คก่อนส่งมอบกว่า หนึ่งพัน คัน และเรามีประสบการณ์ดูแลซ่อมตัวถังและทำสีให้รถยนต์โดยเฉพาะรถนำเข้ารถยุโรปหลากหลายรุ่น เพราะที่เรา AEY Body and Paint เราเชื่อว่าความซื่อสัตย์โปร่งใสและตรงไปตรงมาคือหัวใจของทุกงานซ่อม เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพ เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY นะคะ ท่านใดต้องการชุบชีวิตรถคันเก่าให้กลับมาใหม่ ทักเราเข้ามาได้เลยค่ะ AEY Body and Paint ตั้งอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ ใกล้แยกมีนบุรี ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ต่อ ศูนย์ สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง แปด เจ็ด หก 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 หรือ at เอ อี วาย ดอท บี พี ค่ะ